นี่นะครับห่อหมกเราคือปั่นพริกแกงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมีกะทิ มีไข่นะครับ เนี่ยครับเราปั่นพริกแกงเสร็จเนี่ยเนื้อปลาเราก็จะ ใส่ไปด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับพอเราปั่นพริกแกงเสร็จเราก็เอาปลาหมึกนะครับ เอาเนื้อปลานะครับ มาเคล้ากันมาหมักพริกแกงไว้นะครับ แล้วเราก็ห่อกระทง เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบยอนะครับ ติดตามต่อไปนะครับ หมักเสร็จเราก็มาใส่กระทงใส่ใบยอข้างล่างนะครับ นะครับ ใส่แบบนี้ คือไม่ได้ใส่ใบตองนะครับ เอาเป็นกระดาษฟอยล์ทำนะครับ เพราะว่าชานเมืองไม่มีใบตองหายาก นะก็เลยทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการนึ่งต่อไป นี่นะครับ ห่อหมกทะเลเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยพร้อมรับประทานได้เลยนะครับ หน้าตานะครับน่ากินไหมครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นะครับนี่หน้าตานะครับ นะครับ ห่อหมกทะเลเราเสร็จแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ให้ดูหน้าตานะครับ ห่อหมกทะเลนะครับ เราใส่เนื้อปลานะครับ เนี่ยให้ชิมน้ำดูก่อนนะครับ นี่เป็นหมึกนะครับ แล้วนี่ก็เป็นกุ้งนะครับ นะครับเนี่ย ดู อร่อยมากนะครับ ลองทำตามดูนะครับ ทำทานเองได้ที่บ้านนะครับ ชอบหัวมัน